สวัสดีค่ะ นี่คือ Weekly C3 กับดิฉันซี chatpawee ตรีชัชวาลวงศ์ค่ะ กระแสเซลฟี่ทำให้เกิดอุปกรณ์อย่างไม้เซลฟี่เป็นที่รู้จักและเขาว่ากันว่านี่คือวัฒนธรรมของคนเอเชียสุดๆ ไปเลย คุณผู้ชมคะ วันนี้ Weekly C3 กับซีจะมาบอกคุณผู้ชมว่าไม้เซลฟี่ใช้ไม่ได้ในบางประเทศ และห้ามขายในบางประเทศ และบางสถานที่อีกด้วย ไปดูกันค่ะ เวลาไปตามสถานที่ต่างๆ จะเห็นคนยกไม้เซลฟี่มาถ่ายตัวเอง ใช้ถ่ายได้มุมมองที่กว้างยิ่งขึ้น ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนิตยสาร Time Magazine ได้ออกมาจัดอันดับ 25 นวัตกรรมเด่นแห่งปี 2014 ซึ่งไม้ถ่ายเซลฟี่ก็ติดอันดับกับเขาด้วย แม้ว่าไม้ถ่ายเซลฟี่นี้จะมีประโยชน์แต่บางครั้งก็ไปรบกวนคนอื่นๆ บางประเทศเริ่มออกมาแบนเลยนะคะ ไม่ให้ใช้ไม้เซลฟี่กันเลย อย่างที่สิงคโปร์ห้ามใช้ไม้เซลฟี่ในสนามกีฬาแห่งชาติ ติดป้ายเตือนกันจะจะก่อนเข้าสนาม เพราะนอกจากจะบังคนอื่นเวลาถ่ายแล้วเนี่ยยังเสี่ยงต่อการใช้ไม้เซลฟี่ที่อาจจะไปฟาดหน้าคนอื่นเข้าได้ ต่อกันที่เกาหลีใต้เอาจริงเลยค่ะ คุมเข้มห้ามขายไม้เซลฟี่รุ่นต่อบลูทูธจัดอยู่ในหมวดอุปกรณ์สื่อสารอย่างหนึ่ง ซึ่งต้องผ่านการรับรองเรื่องการแผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าก่อน แม้จะไม่มีอันตรายต่อร่างกาย แต่ก็อาจไปรบกวนการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ ซึ่งถ้าคุณฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุดถึง 810,000 บาท หรือจำคุก 3 ปี นี่เฉพาะคนขายนะคะ ผู้ใช้ยังไม่มีโทษค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นC3กันค่ะ กระทรวง ICT ตั้งเป้าภายใน 3 ปีคนไทยต้องเข้าถึงอินเทอร์เน็ต 40 ล้านคน สุดทึ่งหนุ่มบราซิลทำลายสถิติกินเนสบุ๊กพิมพ์ข้อความบนมือถือได้เร็วที่สุดในโลก ยอดขายตลาดกล้องดิจิตอลคอมแพค 9 เดือนแรก ลดลง 53%คนหันไปใช้สมาร์ทโฟนถ่ายรูปแทน นักวิจัยเผยแอปช่วยจำและจัดการรหัสผ่านบน Android หลายแอป เสี่ยงต่อการถูกดักขโมยรหัสผ่าน Facebook Group แยกตัวออกมาเป็นแอปเดี่ยว เน้นเป็นศูนย์กลางของทุกกลุ่ม ช่วยให้ผู้ใช้แชร์เรื่องราวต่างๆ ได้รวดเร็วและง่ายยิ่งขึ้น และนี่ก็คือกระแสของเซลฟี่ เซลฟี่กันแต่พอดีแล้วกันนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลย อย่าไปรบกวนใครในบางสถานที่ที่ทราบแล้วว่าห้ามใช้ก็อย่านำไปใช้แล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ